ใส่ตอน ทางคือชิพ่อเดี๋ยวกูว่ากูทางคืออ่ะ กูมีตาทิพย์ด้วยมีตาลางด้วย มีตาลางด้วย
เฮ้ยแม่งข่าเลย ถ่ายคลิปเลยผม
ไป ไปละเฮ้ย มองแห้งเอาอย่างนี้เนี่ยต้องมันเยี่ยมได้ได้เลยเยี่ยมเยี่ยมล้างมือนี่ โอ้คนใจแห้งนี่
กดไลค์กดแชร์ให้คนโหดหน่อยเด้อ มีแต่คนโกรธตีนเลย นี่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 พูดนะ
โอ้ยลงดูหันโอ้ย
<laughs> สุดยอดสุดยอดเลย คนขโมยรถเด้อ
เห็นไว้กูเลย
กล้องวงจรบ่มี แต่ไลฟ์สดเอา
ฮะ บ่มี
แห้งแล้วเขาแห้ง
เขาก็ว่าแท้เขาบ่มีเขามีเขาให้บ่ได้ยากบ่ให้ยืมพี่
ยืนครับ มันมาเลย
คันเขามีเขาบ่ให้ยืมพี่
ดูต้นมาหลายโมงเขาขายเพียงมา
บอกคันเขามีเขาบ่ให้ยืมพี่
บอกก็มาแข่งดูสิมาอีก
ซ้ำกินเขาบ่ให้ยืม ซ้ำกินเขาบ่ให้ยืมมาซื้อให้กินพอ
บอกบอกบอกไปซื้อกินนะเนี่ย
บ่มีอันมีให้แล้ว
เวลาขึ้นมาได้
เดี๋ยวนะฮะ
เก้าโมงฮอด
ฮะ
เวลา
ขึ้นมาแล้วจังนะฮะ ถ้าเรามีเขาไม่ยืมหรอก
พี่พี่พี่ไม่ได้กินเกี๊ยวเลยที่นี่ได้กระแรมกิน
ที่นี่ป่ะ
กินได้ปูนางได้กินเนี่ยชื่อหาพันเลยครับ
ทีเนี้ย เอาไว้ไว้เนี่ยทีเนี้ยเอาไว้ไว้เนี่ย เลยให้ไรกว่า
หัวใจจะวาย
ไอ้กูเลยแล้วกูให้ตกเลยกูสิเก็บเองก็ได้
คนหนักแต่บ่ได้แบก คนแบกแต่บ่ได้หนัก อ้าวมาเจอความตายอีก <laughs> ฮึฮึฮึ
อันไหนคืนนี้มีคนอกหักมาเที่ยวบ้างไหมคะ
เอาเจ้าบ่ได้เข้ามุ
มีข้าวเจ้า
มุจัดจะมาให้
มีอยู่ข้าวเจ้าของกินบ่มี
บ่มีบ่เข้ามันจัดจะมาให้
ซิงเกิลนี้พิเศษสำหรับ
มันคุ้มหลายมืออยู่
ทิ้ง
บ่บ่มาให้นะบ่มักนะบ่มักบ่มาให้
เออมันนึกมันนึกสุดเดียวกินซะ
ได้ลองช่วยกันดังๆนะ
เออที่ห้าคน
มื้อนี้ละก็กินด
ที่ห้าคนบักต้อมเพชรกับบุรีเนาะในชีวิตของเจ้าเนาะ
ฮะ
ที่ห้าคนเนาะบักต้อมเพชรกับบุรีในชีวิตเจ้า
ำด่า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 ดูจากบาทแล้วด่าดูด่าดูจากบาท
ใครก็ขอเขาว่าบ่ต้องยืมเงินเนี่ยต้อง แล้วว่าเขาวิ่งให้เขาบ่เอาอีกเนี่ยไม่ขอยืมก็ไม่ต้องขอ
เออ อ่านะ ฮันเด
ค่อยบ่รู้ไหม
เออมีมีมีเขาว่าอุ้ยเขามีเขาเรื่องอะไรจะยืมไม่ค่อยให้เขาบ่เอาอีกให้น่ะเขายืมเขายืมนะ ว่าเราจะเกะกะตีนเลยเราเว้ย
โอ้ตายห้าคนเลย
เกะกะมึงไหนเกะกะมึงไหน
เนี่ยอี
โอ้ รถรถพอดีเจ้าเออ
เกือบลุมเฮียไปแล้ว
แต่พอดีมันกวนเลยเลยเออเครียดที่บ้านเกิงอยู่ในรถนะเชี่ยวเข้าไปเชี่ยวเข้าไป
เจ็บลงไปเลยเจ้าเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วไปเอาไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
เจ้ามันไม่ได้บอกพอลง
สิขโมยอย่างเนาะวันนี้เนาะ
แก้เขาเนี่ยตีเต้ก็ไม่ได้วะ
เอาเมื่อนบ่เอาเมื่อนบ่เอาเมื่อนตัดเอา
เฮ้ยสิขายให้นี่เดี๋ยวซะ
นี่เร็ว คนกดเป็นล้านบัดนี้